สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บผ้ากันเปื้อนหรือผ้ากันน้ำลายสำหรับเด็กทารกค่ะสำหรับขนาดของผ้ากันเปื้อนเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 เดือนค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ นุ้ยได้ทำการวาดและสแกนแพทเทิร์นไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดตามลิงก์ที่นุ้ยทิ้งไว้ใน description ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าด้านนอก ผ้าซับใน และเพื่อนๆที่จะทำแบบมีโบหูกระต่ายจะมีผ้าเพิ่มด้วยนะคะ ผ้าด้านนอกนุ้ยใช้เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ส่วนซับในแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นผ้าที่มีเนื้อนุ่ม เช่นผ้ายืด ผ้าดอท ผ้าอินเตอร์ล็อกเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นแพทเทิร์นค่ะ ลิงก์ของแพทเทิร์นนุ้ยจะทิ้งไว้ด้านล่าง description นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็ปริ้นมาใช้ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปกรรไกร ด้าย เข็มหมุด เข็มเย็บผ้า ปากกาเขียนผ้า กระดุมแป๊ก1ชุด หรือจะใช้เป็นตีนตุ๊กแกแทนก็ได้นะคะ และกระดุม2เม็ดสำหรับเพื่อนๆที่จะทำเป็นแบบมีโบหูกระต่ายค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆปริ้นแพทเทิร์นและตัดออกมานะคะ จากนั้นนำแพทเทิร์นวาดลงบนผ้าด้านนอก1ชิ้น ผ้าซับใน1ชิ้นค่ะ แพทเทิร์นนี้ยังไม่ได้บวกเผื่อเย็บริมนะคะ ดังนั้นตอนตัดผ้าให้เพื่อนๆเผื่อริมผ้าด้วย1เซนค่ะ นำผ้าด้านนอกและผ้าซับในประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดรอบเลยนะคะ จากนั้นนำไปเย็บตามรอยเส้นแพทเทิร์นเลยนะคะ และให้เว้นช่องกลับผ้าบริเวณนี้ไว้ประมาณ5เซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วใช้กรรไกรขลิบรอบชิ้นงานเลยค่ะ ระวังอย่าให้ตัดโดนด้ายนะคะ กลับด้านถูกออกมาค่ะ และให้นำไปรีดนะคะ รีดเรียบร้อยแล้วนำไปเย็บริมรอบผ้ากันเปื้อน โดยให้ใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาประมาณ 3 มิลค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำแบบเรียบๆไม่ติดโบหูกระต่าย ให้ข้ามไปขั้นตอนติดกระดุมแป๊กได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะทำแบบมีโบหูกระต่าย ให้ตัดผ้ากว้าง 11 เซน สูง 18 เซน 1 ชิ้น และตัดผ้ากว้าง 5 เซน สูง 4 เซน 1 ชิ้นค่ะ จากนั้นพับริมผ้าด้านบนลงมาบรรจบกับริมผ้าด้านล่างค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เสร็จแล้วนำไปเย็บค่ะ ชิ้นนี้ให้เพื่อนๆเย็บรอบ และให้เว้นช่องกลับผ้าในส่วนนี้ไว้ประมาณ 3 เซนค่ะ ใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา 1 เซนนะคะ ส่วนชิ้นนี้ให้เย็บด้านนี้ด้านเดียวนะคะ และให้ใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาประมาณ 0.5 เซนค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วชิ้นนี้ให้ตัดมุมผ้าทั้ง4มุมออกค่ะ กลับด้านถูกออกมานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาพับผ้าให้เป็นโบกันนะคะ ให้เพื่อนๆพับริมผ้าด้านบนลงมาทบกับริมผ้าด้านล่างค่ะ และให้พับริมผ้าทบกลับขึ้นไปด้านบน ให้เหลื่อมผ้าด้านล่างขึ้นมาประมาณ1เท่านะคะ เสร็จแล้วพับผ้าส่วนที่เหลื่อมขึ้นไปทบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งค่ะ และพับด้านที่เหลือทบต่อกันเลยนะคะ นำด้ายมัดกึ่งกลางโบไว้ค่ะ จากนั้นนำผ้าชิ้นนี้เย็บปิดรอบกึ่งกลางโบนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนตะเข็บเข้าไปไว้ด้านในด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำโบเย็บติดกับผ้ากันเปื้อนค่ะ โดยเราจะเย็บยึดกึ่งกลางและเย็บยึดมุมโบทั้ง4มุมค่ะ เย็บโบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกระดุมมาเย็บติดได้เลยค่ะ สำหรับการประดับตกแต่งเพื่อนๆสามารถเพิ่มลดได้ตามความชอบเลยนะคะ ต่อไปนำกระดุมแป๊กมาติดได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระดุมแป๊กก็สามารถที่จะใช้เป็นกระดุมชนิดอื่นๆ หรือใช้เป็นตีนตุ๊กแกแทนก็ได้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องหรรษาคราฟท์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ